I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against.
ดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มนายชายโสด อายุยี่สิบเก้าเหมือนเดิมครับวันนี้ก็หยาน offlane นะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืม เกมที่กดมาสามคนนะครับผมมากับเทนแล้วก็เอลสุเนาะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกมที่เจอกับยีน่านะ ถามว่ายีน่าชนะหยานไหมพี่ชนะครับผมต้นเกมนะแต่ late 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 game ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับผม มันชนะขาดอยู่แล้วหยาน ตัวมันชนะเลนนะครับ ไม่รู้จะสอนอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้พี่ก็เล่นแล้วก็ประมาณนี้ทรงๆไปนะนะนะครับผม ก็ตอดก่อนอ่ะเวลสองก็ตอดก่อนอ่ะแล้วก็กลับนะครับผม ถ้าพี่พี่จะตอดอีกพี่พี่ก็ตอดได้นะแต่ต้องล่อไว้ก่อนเหมือนเรายอมเขาอ่ะเพราะว่าเรามีเทนมาไง เหมือนเรายอมเขาแล้วก็มาตีมังกรล่อไว้นะครับผมเลือดเลือดแค่นี้เขาน่าจะ burst เราเราตายนะตามความจริงอ่ะ อ่าเรียบร้อยโดนกูแล้วทั้งนั้นอ่า flicker สวยครับสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะผมสดมากทุกวันนี้ทุกวันนี้เขาน่าจะมา gank offlane ก่อนนะครับผมส่วนมากนะ เขาไม่ค่อยไป gank lane มังกรแล้วนะครับผม ส่วนมากก็กระทืบ off ก่อนนะผมปกติ offlane มันก็ไปเล่นหนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วนะครับผมแต่มัน gank ง่ายกว่า lane carry ไง อืม เราจะสี่แล้วนะ บน ไม่น่ามีประเด็นนะ รอรอรอแท็กแล้วเวลสี่ก่อนนะผม เฮ้ย mage ลืมลืมผมหมดจะคุย โทษครับ เราไม่ได้มากับ mage ไงประเด็นอะ ยีน่ายังไม่สี่นะเราเราเล่นก่อนได้นะ คนเราเยอะกว่า เติมเติมก่อนอะ ตายตายตาย สกอยรอดว่ะ passive นะพอตาย ยีน่าโดนใบขาโดนล็อกขา ได้อยู่ ยีน่าเติมหลังนะครับผมเราเขารอเวลสี่อ่ะยีน่าเมื่อกี้ ประมาณนี้นะผมเติมก่อนได้เปรียบนะครับผม เกมเขาวัดกันที่ต้นเกมนะครับผมถ้าต้นเกมมันมันรูปรูปทรงมาอย่างอย่างเงี้ยคือแบบ คือแบบมันโอกาสแพ้น้อยนะครับผมถ้าเราคุมมังกรคุมอะไรได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม วัดกันที่เวลสี่อ่ะ นะ ก็ rune ของพี่ก็เจาะร้อยให้คีนะครับผม หรือจะเป็น late ก็ได้ไม่ตายตัวนะไอ้หยานเนี่ยความแรงคีก็ได้นะครับผมไม่ตายตัวนะหยาน damage ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับผม ว่ามันเป็นตัว late ไง มันยังไงก็ต้องดึงไป late อะนะครับผมต้นเกมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ fight กับใครหรอกครับเนี่ยก็เหมือนก็เหมือนพี่เนี่ยถ้าไม่ชัวร์คือไม่เอานะต้นเกมอะ อันนี้ก็แค่ไล่เฉยๆนะถามว่าเบิร์ดตายไหมไม่น่าตายอะเนี่ย ไม่ตายอะเผลอๆเจอสวนคืนเนี่ยร่วงอีกอะเนี่ย มันต้นเกมมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเราต้องใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับผม อืม spear เนี่ยพี่ออกมาคือเอาเอามายืนเลนนะครับผมมันได้เลือดไง ยืนยืนให้ถึกอะนะนะครับผมแต่เกมนี้พี่ออกเป็นไอ้นี่ก่อนนะ โอนโอนโอนิอาร์มก่อนนะครับผม อืม มานาหมดอะเพื่อน เขาอยู่ dark นะเดี๋ยวรอ dark ยกอีกทีหนึ่งอะ ไม่ทันว่ะตายตายตาย แล้วไล่เลเตอร์ให้
โหดเกิน
สกอยมันไปไม่ได้แล้วเอามัน <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ถ้าไม่ไล่เนี่ย อาจจะไม่ได้ก็ได้นะรับเพราะว่าเลเตอร์มารับรับเสร็จปุ๊บ flicker ออกไม่ได้อย่างเงี้ยแห้งอีกนะครับผม ต้องไล่เขาก่อนนะครับผมขอตอนหน่อย เอลสูมาไงประเด็นอะ อืมไม่ได้แล้ว สลับเลนแล้วนะครับผมเราขึ้นไปบนเนาะ เดินตามพี่อะครับผมเดินตามพี่เนี่ยแท็กเรื่อยๆครับผมแท็กเว็บเพื่อนเรื่อยๆนะครับผม เวลาทุกนาทีมีค่านะครับผมทุกวินาทีเลยแหละเล่นหยานเนี่ย เดินแกล้งมันฟอร์เรนไม่ได้นะผมจะไปฟาร์มคนเนี่ยไม่ได้นะแล้วก็หลบอ่ะหลบไม่ทัน <laughs> เขินไม่ได้ช็อตเนี่ย สังเกตพี่พี่ไปเห็นไหมเมื่อกี้พี่ก็แท็กแท็กไปแล้วนะ พี่ก็เดินมาแท็กอีก ได้อย่างเงี้ยได้ หืม flicker ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ulti แรก flicker ไม่เป็นไร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ค่อยอยากตายตายเกมนี้ shutdown เนี่ย รักษาไว้ รักษาตังตังไว้ก่อนนะครับผมไม่อยากโดน shutdown อะ ล่างน่าจ่าย skill แล้วนะแต่ ulti เราไม่มี เอาเลือดแค่นี้ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้มั้ง น่าจะได้แหละ อ่าศพแรก ศพสองกำลังมาจับแล้วใช่ไหม flicker หนึ่งตัว
ป้อมเลน Dark
อืม
ถูกโจมตี
แวนอยู่นี่นะแวนกับ แวนกับอาญาอยู่เนี่ยไม่รู้เขาจะเดินมาหรือเปล่า เอาจริงเราปิดได้นะช็อตเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเขามีเยอะหรือเปล่าไงเมื่อกี้เลยส่งๆไว้ก่อนนะครับผม ไม่ค่อยอยากผีผลามอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนสองนะอย่างมากก็สามตัวบนอะ โอเคบนสอง ได้ล่างนะอย่างเงี้ย ต้องเอาวะ ไม่ได้โอ้โหว่าแล้วไง ดีนะไม่ตีล่าง เอะใจไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ถ้าตีก็น่าจะตอดได้ประมาณครึ่งหลอดอะแต่เสี่ยงเสี่ยงนะผม เสี่ยงโดนจับนะผม ถ้าไม่ถ้าเมดไม่ใช่เลเตอร์นี่พี่พี่พี่ตีมึนเลยนะเมื่อกี้ล่างอะ ยีน่าอยู่นี่นะ โผล่กลางสอง ล่างสองล่างได้มา ปิดได้หรือเปล่าวะ ไม่น่าได้เยอะขนาดเนี้ย ไปแล้วจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนเล่นแล้วนะใจเย็นเพื่อนกูมาทำเว็บ แพ้ไพ่มาเดี๋ยวก็บ่นอีกยานทำเหี้ยอะไรนะครับผม <laughs> ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ โดนประจำ offlane นะครับผมต้องทำใจหน่อยบางทีเราแบบยังไงอะ บางทีเราแยกดันอยู่ก็เพื่อนก็ไม่ดูเราเราไม่ดูเพื่อนนะครับผม ดูแบบบ่อยๆเอานะครับผม
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ได้แบนไหม อ้าวได้ด้วยอย่างเงี้ย
Enemy has been defeated.
เอ้าเอลสูกูตายเดี๋ยว เอลสูโดนอะไรโดนอาญาเหรอ โดนใครวะ อ๋อโดนนาคอส ไม่ดูนะเมื่อกี้ นี่ขนาดดู map บ่อยนะบางทีก็ยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้เอาหน่อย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 มาขัดมาขัดให้หน่อยมาขัดให้ผมหน่อยเคสวยอะไรเตอร์เขาปล่อยเองนะเมื่อกี้ ครับแดงเกิดนะ เอ้าแล้วกูแดดติดด้วยชิบหายแล้วต้องสู้อ่ะ ไปแล้วจ้า อ้าวฟิกตามด้วย เอามาหน่อยดิ เอามาหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ย เอามันพี่เอามันพี่ สวยครับ จ่ายเราเยอะมากนะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนตัวรอดตียังไงไม่รู้อะ ช็อตเมื่อกี้ เอาจบได้เลยเนี่ย เออต้องจบแล้วเพื่อนมีเลตเตอร์ประมาทไม่ได้เพื่อน อ่ะก็ประมาณนี้นะผมหยานเจอกับยีน่าเนาะ ก็สวยช่วยฝากกดไลค์แชร์กด subscribe ให้เราเจอคลิปหน้านะสวัสดีวันนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม